สวัสดีครับ สายนคร
อ่ะสายนครครับผม
ครับ ค่าย
หจก.กุ๊ปกุ๊ปสุทธิครับ
อ่า ก็มาใช้สีเสื้อของ
หจก.กุ๊ปกุ๊ปสุทธิครับ
หจกกรุ๊ปกรุ๊ปนะ ได้กี่ไฟต์ละ
ได้ประมาณไฟต์เดียวครับสองไฟต์
ไฟต์เดียวสองไฟต์นะ
ครับ
ก็คือชกที่อ้อมน้อยหมดเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างช่วงหลังชกอ้อมน้อยเนี่ย
ก็แพ้แพ้หนึ่งชนะสองครับ
แพ้หนึ่งชนะสองนะ ก็ชกรอบเย็นหมดเลย
ครับ รอบเย็นครับ
แต่พรุ่งนี้มาชกรอบเที่ยง
ใช่ครับ
ก็เป็นไงน้ำหนักนี้ร้อยยี่ห้า
ก็ก็พอดีครับ
มาผ่านเลยเนาะคุมมากิโลตอนนี้ร้อยยี่ห้า
ผ่าน คุมประมาณสามโลครึ่งครับ
ครับผมเราซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
สกสุไหงยิมครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะว่าซ้อมมีใครบ้าง
ที่เดิมครับ มียอดเพชรพวกพี่ๆในค่ายครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันจากไฟต์ที่แล้ว
สามอาทิตย์กว่าครับ
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เสือภูเขาครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ดักแทงแล้วก็เตะขวา
วะ อ้าวก็ดูแล้วก็น่าจะบู๊อะเนาะ
ใช่ครับ
เราวางเกมวางแผนไงดีเจอทรงเดินแบบนี้
ก็แบบก็ฝีมืออะครับ
ฝีมือเอาอยู่
ครับผม
ซ้ายเหมือนเดิม
ครับ
อ่า ซ้ายเหมือนเดินตามสไตล์
ครับ
นะครับผมอ่ะเราอายุอะไรแล้วเนี่ย
อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโล
ปลดปล่อยหกสิบเอ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยซ้ายครับ
มวยซ้ายฝีมือนะสูงร้อย
ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้า
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณห้าสิบครั้งครับ
ห้าสิบครั้ง อ่ะฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ซ้ายนครด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับ
เอขอโชคดีครับพรุ่งนี้เออ